คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
เมื่อไหร่ที่จะสงสัย posterior wall STEMI 1 ST depressed V 2 3 อันนี้เป็นข้อแรก ข้อที่ 2 คือ tall R ใน V 2 3 ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องเป็น tall R เพราะว่าสิ่งเนี้ยเราเรียกว่าเป็น prominent anterior force ครับ คือปกติแล้วอะเราจะเห็นว่า V1 V2 V3 อะเราจะเห็น R progression จากแบบ R ตัวเล็กๆ ค่อยๆ ใหญ่ขึ้น ค่อยๆ ใหญ่ขึ้น ค่อยๆ ใหญ่ขึ้น อันนี้เราเรียกว่า R wave progression เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ๆ จาก V1 พอมา V2 ปุ๊บ R wave เนี่ยมันเด้งใหญ่ขึ้นมามากผิดปกติอ่ะอันนี้เราเรียกว่าเป็น prominent anterior force เพราะว่าตัว posterior wall มันขาดเลือดอยู่ posterior wall มันอยู่ข้างหลัง พอมันขาดเลือดอ่ะ มันเลยทำให้เวกเตอร์ของกระแสไฟฟ้าในหัวใจอ่ะมันพุ่งมาทางด้านหน้าเยอะขึ้น มันเลยทำให้ R wave ใน V2 V3 ที่มันแปะอยู่บริเวณ anterior chest wall มันมีความโดดเด่นมากขึ้น R wave สูงมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้คำว่า prominent R wave ใน V2 V3 ก็เป็นหนึ่งใน clue ของตัว posterior wall STEMI เหมือนอย่างเคสตัวอย่างของเรา เคสเนี้ยเราเห็นว่าเฮ้ย V2 นี่ V2 V3 นี่ R wave เนี่ยคือสูงมากเทียบกับเคสปกติที่แบบปกติแล้ว V2 V3 R wave มันจะไม่สูงเท่านี้ มันจะแบบถ้า V1 เนี่ย1มิล V2 มันก็อาจจะแบบขึ้นมาสัก 3-4 มิล V3 ก็ขึ้นมาอีกนิดหน่อยสัก 5-6 มิลอะไรเงี้ยครับ แต่อันเนี้ยอยู่ๆจาก 1 มิลมันเด้งขึ้นมาเป็นแบบ 14 มิล R wave มันสูงมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่เราจะสงสัยว่ามีตัว posterior STEMI แล้วข้อสุดท้ายก็คือตัว T wave upright ใน V2 3 ก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ที่ V2 V3 เนี่ยเป็น clue เป็นจุดที่ทำให้เราจะสงสัย ถ้าเกิดว่าเราสงสัยไอ้พวกเนี้ยเราเจอข้อใดข้อหนึ่ง ก็ต้องไปทำ V7 ถึง 9 เพื่อที่จะดูว่ามันมีตัว posterior STEMI ไหม ขอพูดเรื่องการติด V789 สักเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณรูปภาพจากเว็บ Life in the Fast Lane นะครับ เป็นคลังความรู้ที่ดีให้กับผมเสมอๆ การติด V789 เอาง่ายที่สุดเลย เราเริ่มจาก V8 ครับ V8 เนี่ยให้ติดอยู่บริเวณ tip ของตัว left scapula โดยที่ไอ้แนว horizontal แนวนี้ครับ เป็นแนวเดียวกับ V6 นะ ส่วน V7 จะอยู่ที่ posterior axillary line V9 จะอยู่ที่ left paraspinal ในระดับ horizontal เดียวกันนะครับ ระดับแนวนอนเดียวกัน อันนี้คือหลักการติด V789 โดยทั่วไปเราก็มักจะย้าย V456 มาติดข้างหลัง แต่ว่าถ้าโรงพยาบาลใดมีเครื่องที่สามารถที่จะติด extended lead พวกนี้ได้เลยก็จะดี อีกเคสหนึ่งผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็น infero posterior STEMI นะครับ เราเห็นชัดเจนว่า 2 3 AVF เนี่ยมี ST elevation นะครับ แล้วเราเห็นว่าเนี่ยมี ST depression ที่ V2 V3 นะครับ เคสเนี้ยเราก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยน่าจะเป็น infero posterior STEMI เพราะว่ามี ST depress ที่ V2 V3 เราก็เลยไปทำ V789 นะครับ EKG แผ่นนี้เป็น15 lead เราจะเห็น V789 เนี่ยอยู่ทางด้านขวาสุดตรงนี้เลย เราไม่ได้ทำแยก V456 ก็ยังอยู่นะ V789 เคสนี้ก็มี ST elevation ชัดเจน
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ